สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ ใช่ครับ อธิบายโค้ดนะครับ ใช่ครับ อย่างแรกครับเราไปดู main นะครับ main ครับ เอ้ย main มันก็ main ทั้งหมดดีกว่าเอ้ย นะครับ เราก็มาดู ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ประกาศว่า number นะครับ เก็บ เก็บตัวเลขครับ ค่าตัวเลขนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ผมจะไอ้คำสั่งเนี้ครับ ผมก็จะ คือว่าประกาศว่า enter number ครับ แล้วก็ รับค่าครับ เข้ามาในเปอร์เซ็นต์ d นะครับ ใช่ครับ ต่อไปครับ ผมก็จะประกาศ ตรงเอ่อ array นะครับ ว่าข้างในใน array เนี่ยมีอะไรบ้างครับ มีทั้งหมดเลยครับ เป็นของ num นะครับ เป็นของ array num จะ in เพราะว่าเป็นตัวเลขนะครับ ต่อไปครับ array อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เอาไว้เก็บ เป็นเลขของโรมันนะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ สร้างตัวแปรมาคือ i กับ ผมจะเปลี่ยน คือ number นะครับ เป็นเป็น temp นะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะวนลูปนะครับ ในการวนลูปสิบ วนลูปสิบสามรอบนะครับ ใช่ครับ แล้วก็มาเช็คนะครับว่า มันตรงกับเงื่อนไขที่ผมตั้งไว้หรือเปล่า ถ้าตรงนะครับ ก็จะ ก็จะปริ้นค่าออกมานะครับ ของ ของ array นี้นะครับ ใช่ครับ จะใช้ i ในการทำให้ array ตัวนี้ขยับไป ใช่ครับ แล้วก็ผมจะ <coughs> ทำการลดค่าของ temp นะครับ ใช่ครับ การลดค่าของ temp ใช่ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมา รันให้ดูนะครับ โอ้โห โอ้โห เวลารันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ครับใส่เลขเลยครับอืม ใส่เลขหก โอ๊ย ไปเปลี่ยนภาษานะครับ รอหน่อยนะครับ ใส่เลขหกใช่ครับ นี่ครับ ไอ วี ครับ ครับใส่เลขเยอะๆใส่เลขเยอะๆรอหน่อยนะครับ นี่ครับ อือหือตรงไปนะครับ ครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับนะครับอย่างแรกครับผมก็ประกาศครับ int นะครับเป็นตัวเลขนะครับ แล้วประกาศ sum กับตัวนี้ครับเป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่า sum มาเท่ากับศูนย์ตัวนี้เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะครับครับ ต่อไปครับผมจะพิมพ์ครับ enter number ครับ แล้วก็เก็บค่าตัวแปรไว้ใน n นะครับ ใช่ครับ เป็นตัวเลขนะครับ ใช่ครับต่อไปผมก็จะวนลูปครับนะครับ วนลูปด้วย n นะครับใช่ครับ อย่างแรกที่มันเข้ามาในลูปนะครับ ก็คือ temp ครับเราเป็นศูนย์นะครับ คูณกับสิบครับ เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็บวกเก้าก็คือเท่ากับเก้านะครับ <coughs> เราก็จะพิมพ์ออกมา พอ พอถึงคำสั่งนี้นะครับ ก็จะมาดูว่าเป็นตัวสุดท้ายเอาไม่ใช่ตัวสุดท้ายครับ ก็จะบวกครับถ้าเป็นตัวสุดท้ายก็จะไม่บวกนะครับ ใช่ครับ <coughs> แล้วก็นำคำตอบมาเก็บในใน sum นะครับคือผลรวมนะครับ พอทำจนหมดลูปนะครับ ก็จะพิมพ์ผลรวมนะครับลองมาดูเลยนะครับ รอนิดหน่อยนะครับ นี่ครับมา <coughs> สามนะครับนี่ครับหนึ่งสองสามนะครับจะแรกที่ลูปนะครับศูนย์นะครับ บวกคูณสิบเป็นศูนย์นะครับแล้วบวกเก้านะครับก็เลยเป็นเก้านะครับใช่ครับต่อไปนะครับเก้าคูณสิบเป็นเก้าสิบนะครับบวกเก้าก็เป็นเก้าเก้านะครับใช่ครับแค่นี้ครับขอบคุณครับครับแล้วผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ <coughs> อย่างแรกนะครับ ประกาศ n ครับ เป็น int นะครับ เพื่อเก็บค่าตัวเลขนะครับนะครับ ต่อไปก็คำสั่งนะครับ print enter number นะครับ ใช่ครับก็คือว่า print ออกมา enter number แล้วก็ให้ n นะครับ เก็บเอ่อเก็บค่าตัวเลขครับ ใช่ครับ แล้วก็ถึงขั้นวนลูปนะครับอ่าแล้วก็การวนนะครับ คือว่าให้ตัวนี้ครับเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาลูปต่อไปนะครับ ก็คือว่า จะลูปหาว่ามันเป็น อันนี้คือลูปแรกนี่คือไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ลูปนี้เป็นจำนวนเฉพาะครับ ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะให้แสดงเลยนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นก็ ก็หยุดเลยครับ เนี่ยครับบอกเลยครับเรามารันเรามารันกันเลยนะครับ อืม สิบแล้วกัน นะครับ จะมีเจ็ด ห้า สาม สอง ก็คือ คือว่าจะหนึ่งถึงสิบนะครับ เพราะว่ามีจำนวนเฉพาะกี่ตัวนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ เอ่อ โค้ดนี้ก็เหมือนโค้ดแรกๆนะครับ เพราะว่าโค้ดแรกๆนี่จะเป็น for นะครับ ในการวน นี่จะเป็น do while นะครับ เอ่อ do while เอ้ย do while นะครับ ก็คือดูแล้วค่อย ดูแล้วค่อยมาตรวจเงื่อนไขนะครับ ใช่ครับ แล้วก็อย่างแรกนะ ผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่า int กับ i นะครับ ก็คือเป็นค่าตัวเลขนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ temp กับ sum ก็ค่าตัวเลขเหมือนกันนะครับ ต่อไปคำสั่งของผมก็คือ <coughs> ผมจะรับค่านะครับ โดยการบอกว่า เอ้ย คุณใส่ค่าตัวเลขนะ ผมก็ใช้ scanf นะครับ ในการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในเก็บไว้ในเปอร์เซ็นต์ d นะครับ เดี๋ยว ต่อไปครับ do while นะครับ เข้า loop นี้นะครับ ก็คือ loop แรกนะครับ จะดูเลยครับ temp แล้วเป็นศูนย์นะครับ คูณสิบ เป็นศูนย์ครับ บวกเก้าก็เป็นเก้าแล้วก็เป็น temp นะอยู่ในนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็มา มาตรงนี้ต่อครับ แล้วก็มาบวกกับ sum ครับ sum แล้วเป็นศูนย์นะครับ ก็เลยเป็นเก้า ใช่ครับ แล้วก็ print print ค่า temp temp นี่นะครับ ออกมาตัวแรกนะครับ แล้วก็เข้า for นะครับ เพื่อดูว่า เอ้ย มันเป็นตัวสุดท้ายแล้วเปล่า ถ้าไม่ใช่ตัวสุดท้ายก็บวก ใส่บวกเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือว่า i เป็นศูนย์นะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นสามแล้ว มันตรงเงื่อนไขอยู่ ก็วนจนกว่าจะไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ เราจะมารันให้ดูนะครับ ใส่สามนะครับ ใส่สามนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม <coughs> จะมาอธิบายโค้ดนะครับ เริ่มนะครับ a n นะครับ ก็คือเก็บตัวตัวแปรตัวเลขนะครับ ว่าเป็น int นะครับ ใช่ครับคำสั่งอันนี้นะครับ ก็คือว่าผมจะ print นะครับ enter number นะครับ เพื่อบอกว่า เอ้ย คุณใส่ค่าตัวเลขนะ แล้วก็ผมก็จะให้ n นะครับ เก็บค่าตัวเลขนะครับ ใช่ครับ ต่อไปครับผมก็จะบอกว่าให้ i n ค่าที่เราใส่ครับ ไปอยู่ใน i นะครับ ใช่ครับ แล้วผมก็ใช้ loop ในการวนครับ คือ do while นะครับ do while ในการวนครับ ให้ int ครับ เอ่อ อันนี้เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ j เท่ากับสองครับ แล้วก็ใช้ if นะครับ ในการกำหนดเงื่อนไขนะครับ i น้อยกว่าสองครับ รู้ว่ามันตรงเงื่อนไขหรือเปล่าครับ สมมติว่าเราใส่ไปสิบ มันไม่ตรงครับ ก็จะไป loop ต่อไปเลยนะครับ ใช่ครับไป loop ต่อไปปุ๊บ ก็ตรวจเช็คเงื่อนไข ก็คือว่ามาหารกันแล้วเท่ากับศูนย์หรือเปล่า หรือว่าเอา หรือว่า i ไม่เท่ากับ j หรือเปล่า ใช่ครับ หรือว่าก็คือว่า ก็คือนี่คือถ้ามาตรงนี้ก็คือว่ามันจะไม่เป็นจำนวนเฉพาะครับ แล้วก็จะ เบรกเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็จะวนจนกว่าจะไม่ตรง จะไม่ตรงคำสั่ง while ตัวนี้นะครับ ใช่ครับ แล้วก็เราก็จะแสดง ผลแต่จำนวนเฉพาะนะครับ ใช่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับแล้วผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ ผมจะประกาศ i in นะครับ ก็คือค่าตัวเลขนะครับ ใช่ครับ ต่อไปครับผมก็จะ print นะครับ enter array ครับ แล้วก็สแกน ก็คือเก็บ เอ้ย ระบุค่า array นะครับ เพราะ array จะเป็นช่องๆนะครับ นี่คือ เอ่อ อันนี้ตรงนี้ครับ นี่คือถ้าเรายังไม่ได้ระบุ array ก็จะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีกี่ช่องครับ ถ้าเราระบุเลขสามไป array ก็จะมีสามช่องนะครับ ใช่ครับ ไปนะครับ for ในการ รับค่าใส่ array นะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือรับค่าใส่ array นะครับ ไปนะครับ ก็คือว่า ก็คือ ว่าถ้าถ้าค่านั้น เออก็คือการวน ถ้าค่านั้นถูก ถูกนับไปแล้วครับ จะเป็นลบหนึ่งนะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือตรวจสอบค่าซ้ำใน array นะครับ ใช่ครับ แล้วก็คำสั่งวนนะครับ ก็คือว่า จะ แสดงค่าใน array นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปไปดูกันไปดูดูดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพครับ สมมติว่าผมใส่ห้านะครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ เพราะว่าห้าจะในทางเลขคอมนะครับ จะเริ่มจากศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับ ผมใส่ไป สองสองครับ แล้วก็สองครับ อ่า เจอค่าซ้ำแล้วใช่ไหมครับ นะครับ แล้วก็เป็นหก สี่ หนึ่งครับ นี่ครับ ก็สองครับ มีค่าซ้ำอยู่สองตัวนะครับหกก็หนึ่ง มีแค่หนึ่งตัวสี่ก็หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ อันแรกครับ int เท่ากับ i นะครับ เก็บค่าตัวเลขนะครับ แล้วก็ print นะครับ enter array นะครับ เพื่อเก็บค่าใน array นะครับ เอ้ย เพื่อเก็บ เอ้ย เพื่อ เอ่อ บอกค่าว่า เอ้ย array เนี่ยมีกี่ช่องนะเงี้ยครับ เออตอนถ้าไม่ได้ใส่ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่า array มีกี่ช่องนะครับ ถ้าผมใส่ไปสาม array ก็จะมีสามช่องนะครับ ครับ ตอนนี้อันนี้เป็นรับค่าใส่ใน array นะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ก็คือว่าหาค่า loop run loop นะครับ ก็คือหาค่าที่ไม่ซ้ำกันนะครับใช่ครับ ถ้าเกิดเจอค่าซ้ำนะครับ ก็จะใส่ลบหนึ่งนะครับ ใช่ครับ จะ mark ไว้ครับปึ๊บแล้วหลักสือว่าเราเจอค่าที่ให้ลบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเอ้ยมันซ้ำนะ ก็จะวนมานี่นะครับ แล้วก็ if นะครับ ถ้าเกิดแสดงค่าที่ไม่ซ้ำนะครับ ค่าที่ซ้ำก็จะคือไม่จะไม่แสดงค่าที่ซ้ำนะครับ อ่า เราไปดูตัวอย่างเลยนะครับ แล้วผม array นะครับ ใส่ห้านะครับ นะครับลองใส่สอง สองนี่คือค่าที่ซ้ำนะครับ แล้วก็สี่ ห้า หกนี่ครับ เลขสองมันซ้ำนะครับ มันเลยไม่แสดงค่าเลขสองออกมานะครับ จะแสดงค่าที่ไม่ซ้ำมาสี่ ห้า หกนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ แล้วผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ <coughs> แล้วนะครับ เราก็จะสร้างโลกคู่ขนานมาเป็นสามโลกนะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดู main นะครับ main ก็จะสร้างตัวแปรนะครับ เก็บก็คือเก็บแถวเก็บหลักของ array หนึ่ง array สองนะครับนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ array A array B นะครับ แล้วก็ array ตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการรับค่านะครับพอผมเอ่อปริ้นว่าเอ้ย รับค่าตัวนี้นะสองตัวนะครับ แล้วก็ผมจะไปให้มันไปอีกมิติหนึ่งนะครับ มิติหนึ่งก็จะอยู่นี่นะครับนะครับ ก็คือการรับค่าใส่ในเมทริกซ์นะครับใช่ครับผมก็จะให้มันรับค่าใส่ในเมทริกซ์ i j j j นะครับ ใช่ครับไป array สองก็เหมือนกันนะครับ คือการรับค่าแล้วก็มาใส่ในมิตินี้นะครับ ก็คือการรับค่าใส่ในเมทริกซ์นะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ตรวจสอบว่า เอ้ย ไม่ใช้ได้หรือไม่ครับ ถ้าใช้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะปริ้นอันนี้ออกมานะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ คือการคำนวณผลคูณของเมทริกซ์นะครับคือเอาแต่ละตัวนะครับนี่ครับมานี่ครับนี่ครับคูณเมทริกซ์นะครับ ใช่ครับมา loop ในการคูณเมทริกซ์นะครับ ก็คือว่าจะมีอะไรหนึ่งอะไรสองเอามาคูณกันนะครับ ใช่ครับ การผลคูณของเมทริกซ์นะครับ ต่อไปครับก็คือแสดงผลนะครับ แต่นะครับเข้าการแสดงผลครับไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปครับใส่สองใส่สามนะครับ แล้วก็ใส่ค่าลงใน matrix นะครับ สอง สี่ สองสามครับ อ่าต่อไปครับ อีกอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่คือคูณสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ใช่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
มา <coughs> อธิบายโค้ดนะครับ นะครับ เราจะ สร้าง include นะครับ มาสามตัวนะครับ ตัวแรกครับ ใช้สำหรับการ input output นะครับ เช่น print นะอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปครับ ตัวที่สองใช้สำหรับเอ่อฟังก์ชันเกี่ยวกับหน่วยความจำนะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ใช้สำหรับการจัดการ string นะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชัน อันนี้คือฟังก์ชันนะครับสำหรับ อันนี้สำหรับเรียง A ถึง Z นะครับไม่สำหรับ Z ถึง A นะครับ ใช่ครับ นี่ครับ ต่อใน main นะครับใน main ครับ นี่ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ ในโหมดอ่านครับโหมด R นะครับ ใช่ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวแปรสำหรับเก็บแต่ละบรรทัดนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวแต่ละบรรทัดครับ ว่าเป็นอ่านไฟล์ทีละบรรทัดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการลบตัวอักษร บรรทัดใหม่ที่ไม่ใช่บรรทัดสุดท้ายนะครับ ใช่ครับ ไว้คัดลอกบรรทัดลงใน array นะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นการปิดไฟล์นะครับ ต่อไปก็เป็นการ พิมพ์ผล ผลงานต้นฉบับนะครับ ก็คือว่าพิมพ์จากในไฟล์ต้นฉบับนะครับ ต่อไปนะครับ การเรียงลำดับ A ถึง Z นะครับ นี่ครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันนี้ครับเรียงลำดับ A ถึง Z นะครับ แล้วเป็นการพิมพ์ นะครับ A ถึง Z นะครับ พิมพ์จาก A ถึง Z นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเรียงลำดับ Z ถึง A นะครับ นี่ครับฟังก์ชันอันนี้นะครับ ไปครับ การพิมพ์ผลลัพธ์ครับ ของ Z ถึง A ครับ นี่ครับฟังก์ชันที่เชื่อมโยงมาครับ นี่สำหรับ A ถึง Z นะครับ นี่ครับก็คือฟังก์ชันที่เชื่อมโยงนะครับ นี่คือ เพื่อเรียงข้อมูลนะครับ A ถึง Z นะครับ ใน ฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อไปครับฟังก์ชัน Z ถึง A นะครับแล้วก็โยงมานี่ครับ Z ถึง A นะครับ นะครับ เพื่อเรียงข้อมูล Z ถึง A นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ ใช่ครับ include สามตัวนะครับ ใช่ครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับ หน่วยความจำเฮ้ยนี่หน่วยความจำครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ่ออักษรนะครับ เกี่ยวกับแบบ เอ่อ string string ครับ นะครับ นะครับผมจะสร้างอันนี้ฟังก์ชันแรกนะครับฟังก์ชันถอดรหัสข้อความนะครับ ใน main ครับ ก็จะมีนี่โหมดอ่านครับ โหมด R นะครับ ต่อไปครับคืออ่านข้อมูลในไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้าอ่านเสร็จก็ปิดไฟล์นะครับ ใช่ครับ ต่อไปครับก็สู่ฟังก์ชันนะครับเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันในการวนลูปทุกตัวอักษรในอันนี้ครับ เพื่อเปลี่ยนนะครับ เพื่อเปลี่ยนจาก A เป็น U จาก U เป็น A เนี่ยครับใช่ครับโดยใช้ switch case นะครับในการเปลี่ยนนะครับใช่ครับ พอเปลี่ยนเสร็จครับ แล้วก็แสดงค่าที่เปลี่ยนนะครับใช่ครับ โค้ดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ